สวัสดีปีใหม่ครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง AEK008 สำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำ 8 ฮีโร่ที่สามารถนำไปไต่แรงซีซั่น 19 ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอัดวันที่ 30 ก็อาจจะไปได้ลงวันที่ 1 นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยแล้วกัน ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องของผม หรือเพิ่งเข้ามาดูช่องของผมเนี่ย ก็จะขอบอกว่าอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าคลิปนี้เป็นคลิป ที่ผมทำจากอันดับเนี่ยเป็นคลิปที่ 2 แล้ว และคลิปก่อน คลิปแรกที่ผมทำเนี่ยก็ได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่า การจัดอันดับของผมเนี่ย คือผมอิงมาจากตัวผมเองไม่ได้อิงมาจากที่ไหนนะครับผมอิงมาจากประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นและเคยเจอในแรงว่าฮีโร่ตัวเนี้ย มันโหดมันดี หรือถ้าคุณผู้ชมคิดว่าตัวไหนเนี่ย มันโหดหรือมันดีเนี่ยแต่ไม่ได้อยู่ในการจัดอันดับของผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกแชร์ความรู้ที่ ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคตามนั้นนะครับผมก็ไปกันที่ฮีโร่ตัวที่ 8 กันเลยนะครับผมว่าจะเป็นตัวอะไร Let's go man
When the body suffers, the spirit blooms.
โอเคครับผมมากันที่ฮีโร่อันดับที่ 8 เลยนะครับผมเบเนเดต้านะครับผมเบเนเดต้าเป็นสายนักฆ่าที่มี skill ครบเครื่องนะครับผมมีทั้ง skill เข้า skill ออก skill จุก skill counter ถือแบบว่าเป็นนักฆ่าที่ skill ครบเครื่องมากที่สุดเลยในตอนนี้เลยสำหรับผมนะครับผม และหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงมาอยู่อันดับที่ 8 เพราะว่า skill ตัวนี้เนี่ยมันมี skill ค่อนข้างที่จะเล่นยากต้องใช้ mobility ในการเล่นที่ค่อนข้างสูง ถ้าใครไม่ชำนาญเนี่ยก็อาจจะแบบว่า เป็นตัวแจกของทีมเลยก็ว่าได้ ผมเลยเอามาไว้เป็นอันดับที่ 8 นะครับผม โอเคเข้าใจตรงกันนะครับ โอเค ไปกันที่ฮีโร่อันดับที่ 7 กันเลย เอาละครับผมมากันที่ฮีโร่อันดับที่ 7 นะครับผมจอเฮดนะครับผมจอเฮดเนี่ยเป็นฮีโร่สายนักสู้นะครับผมที่สามารถเล่นเป็นตัวล้วง เป็นตัว damage หรือเล่นเป็นตัวแท้งและ roam ให้เพื่อนก็ได้นะครับผมเป็นฮีโร่ที่สามารถนำไปเล่นได้หลากหลายนะครับผมแต่เจ้าตัวนี้โดน nerf skill 2ที่มันจะสามารถกดและเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวเอง แล้วก็บวกเกราะให้กับตัวเองนะครับผมเจ้าจอเฮดเนี่ยโดน nerf ตรงนี้ไปคือโดน nerf ตรงที่เกราะ คือโล่ของจอเฮดเนี่ยจะบวกขึ้นมาน้อยลงนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ย ถือว่าโดนถึงจะโดน nerf แต่ผมว่าเจ้าจอเฮดเนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่คนเล่น rank ซีซั่น 19 เนี่ยต้องมีใช้นะครับผมคือแบบ มันยังใช้ได้อยู่อะสำหรับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ไปกันที่ฮีโร่อันดับที่ 6 กันเลย เอาละครับผมมากันที่ฮีโร่อันดับที่ 6 นะครับผมโบตี้นะครับผมโบตี้เป็น นักยิงที่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าโบตี้เนี่ยเป็นนักยิงที่มีคิแรงที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับผมสำหรับผม ผมไม่รู้ว่า มี carry ตัวไหนเนี่ยที่คิแรงมากกว่านี้ไหมแต่สำหรับผมเนี่ยที่ผมเล่นมาเนี่ยผมว่าโบตี้เนี่ย เป็นนักยิงที่คิติดง่ายและคิเยอะที่สุดในเกมตอนนี้แล้วสำหรับผมแต่ถ้าใครมี นักยิงเนี่ยนักยิงที่คิดว่าคีแรงกว่าโบตี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยนะครับผมจะนำไปเป็นความรู้ต่อไปนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้โอเคไปกันที่ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลย
My magic flows as freely as the wind.
โอเคครับผมมากันที่ฮีโร่อันดับที่ 5 นะครับผมเวลเป็นสายนักเวทนะครับผมที่มี skill มีผลต่อ teamfight เป็นอย่างมากเพราะว่า skill ultimate ของเวลเนี่ย มันสามารถอัพได้ 2 รูปแบบสามารถอัพแบบเป็นการควบคุมหรือเป็นแบบความเสียหายถ้าอัพเป็นแบบการควบคุมเนี่ย skill ulti เวลเนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบว่าเป็นวงพายุทรายเป็นวงพายุทรายนะครับผมถ้าอัพเป็นแบบควบคุมเนี่ย ถ้าเกิดเวลใช้ ulti เนี่ยศัตรูจะโดนควบคุมอยู่ในวงพายุทรายและทำการระเบิดสร้างความเสียหายนะครับผมแต่ถ้าใครอัพ แบบรูปแบบเป็นความเสียหายมาเนี่ยคือแบบว่าศัตรูที่อยู่ในวง ที่สร้างในวง ultimate ของเวลนะครับผมจะโดนความเสียหายที่แรง <laughs> ใช้คำว่าแรงเลยนะครับผมถ้าใครได้ลองเล่นหรือเคยโดน ultimate ของเวลในซีซั่นนี้เนี่ยผมบอกได้เลย มึงไม่กลับบ้านมึงไม่กลับบ้านไปเติมเลือดมึงก็เกิดใหม่ในบ่ออ่ะเอาแค่นั้นแหละ <laughs> คือถ้าใครได้โดนหรือได้ลองเล่นเนี่ยผมบอกเลยคุณผู้ชมจะเข้าใจดีว่า ulti ของเวลเนี่ยมันแบบ บึ้ม <laughs> คือแบบมันแรงเว่อร์ๆอ่ะคุณผู้ชมต้องได้ลองเล่นนะครับผมถือว่าเวท นักเวทตัวนี้เป็นทางเลือกให้กับคุณผู้ชมที่เล่นแรงในซีซั่น19 นี้ได้เลยนะครับผม เป็นตัวเลือกที่ดีผมคิดว่าอย่างนี้นะเป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวโอเคไปกันที่ฮีโร่อันดับที่ 4 กันเลย โอเคครับผมมากันที่ฮีโร่อันดับที่ 4 นะครับผมอัลฟาเป็นสายนักสู้นะครับผมที่ถูก buff skill มาทำให้ skill ของเจ้าอัลฟาเนี่ยมี cooldown ที่ไวมากขึ้นทำให้อัลฟาเนี่ยเป็นนักสู้ที่แบบว่า เป็นนักสู้ที่ยืน solo lane ได้แข็งที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับผม เพราะว่า skill เนี่ยมัน cooldown ไว สามารถกดเลนศัตรูได้เป็นอย่างดี และมี skill ที่สามารถดูดเลือดจาก creep หรือดูดเลือดจากฮีโร่ก็ได้ คือสำหรับผมเนี่ยอัลฟาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่ชอบยืน solo lane สำหรับซีซั่นนี้เนี่ยผมแนะนำเลยครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปกันที่ฮีโร่อันดับที่ 3 กันเลย
This land is our homeland, and it will soon be our burial ground.
อันดับที่ 3 นะครับผมลาปูลาปูนะครับผมเป็นสายนักสู้นักฆ่านะครับผมสามารถเอาไปยืนเลนโซโล่หรือสามารถนำมาฟาร์มป่าก็ได้สำหรับเจ้าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยถูก rework skill มาทำให้ เล่นง่ายมากขึ้นนะครับผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้เนี่ย ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลย สามารถเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับคนที่เล่นล้วงหรือเล่นยืนให้กับเพื่อนร่วมทีมก็ได้นะครับผมเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่เล่น rank ซีซั่น19 นี่เลยนะครับผมมีทั้ง damage ที่รุนแรง ดูดเลือด แล้วก็ stun นะครับผมถือว่า ครบเครื่องแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบ เล่นสายนี้อยู่แล้ว ถือว่าแบบครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้าฮีโร่ตัวนี้นะครับผมโอเค ไปกันที่ฮีโร่อันดับที่ 2 กันเลย โอเคครับผมมากันที่ฮีโร่อันดับที่ 2 นะครับผมฮารี่นะครับผมฮารี่เนี่ยเป็นสายนักเวทนักฆ่านะครับผมที่มีจุดเด่นเนี่ยที่ skill ultimate นะครับผม skill ultimate ของเจ้าฮารี่เนี่ยจะทำการแปะวงแหวนเวทไปที่ศัตรูนะครับผมในระหว่างที่วงแหวนเนี่ย แปะที่อยู่ที่ตัวศัตรูนะครับผมและถ้าศัตรูโดนความเสียหายในระหว่างที่วงแหวนเวทติดตัวศัตรูอยู่เนี่ยและวงแหวนเวทศัตรูที่ติดตัวศัตรูอยู่เนี่ยระเบิด วงแหวนเวทเนี่ยจะทำความเสียหายเท่ากับ damage ที่ศัตรูโดนไปนะครับผมถือว่าเป็น skill ที่แบบว่า ตัดสินชี้ชะตาฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับผม <laughs> คือแบบว่าถ้าเกิดฮาร์รี่ใน late game เนี่ยแปะวงแหวนไปเนี่ย แบบว่าเปอร์เซ็นต์ตายของฝั่งตรงข้ามเนี่ย 50%แล้วอ่ะผมตีไปเลย 50%แล้ว แล้วถ้าโดนความเสียหาย มากพอสมควรเนี่ยวงแหวนเวทแล้วพอวงแหวนเวทระเบิดเนี่ยอาจจะทำให้ศัตรูตายได้เลยนะครับผมถือว่าเป็น เวทที่แบบว่า ชี้เป็นชี้ตายเลย เป็นเวทชี้เป็นชี้ตายเลย สามารถนำมายืนเลนกลางก็ได้ หรือสามารถนำไปฟาร์มก็ได้ มีอยู่ 2 ตัวเลือกคุณผู้ชมได้ลองเล่นนะครับผมก็สำหรับ เจ้าตัวฮาร์รี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค ไปกันที่ฮีโร่อันดับที่ 1 ครับผม
Showtime!
มากันที่ฮีโร่อันดับที่1นะครับผมบูโน่สายนักยิงนะครับผมสำหรับผมเนี่ยคิดว่าเจ้าบูโน่เนี่ยเป็น นักยิงตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับซีซั่นนี้แล้วครับผมเพราะว่าบูโน่เนี่ย ผมว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยผมว่ามันก็โหดนะครับผมมันเก่งเลยทีเดียวในช่วงต้นเกม บูโน่เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าสำหรับซีซั่นนี้เนี่ยต้นเกมก็เก่งหลังเกมก็ถือว่าโหดเลยทีเดียวนะครับผมเป็นฮีโร่ที่ เก่งตั้งแต่ต้นเกมอ่ะเอาง่ายๆครับผมคุณผู้ชมเป็นฮีโร่ตั้งแต่เก่งตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมหลังเกมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงโหดแน่นอนครับผมสำหรับ นักยิงเนี่ยซีซั่นนี้เนี่ยผมแนะนำเลยอันดับที่1บูโน่ครับผมเป็นตัวเลือกสำหรับ คนที่เล่น rank ซีซั่น19ครับผมสามารถผมว่า ซีซั่นนี้สามารถใช้กับ rank ระดับสูงๆได้เลยนะสำหรับเจ้าตัวบูโน่เนี่ยอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ รีวิว 8 ฮีโร่สำหรับไต่ rank ซีซั่น19 ครับผม เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมหรือแชร์หรือกดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไว้เจอกันบ๊ายบาย